ฮัลโหล ตอนนี้เรามาปราสาทอะไรนะกวาง ที่โอซาก้า ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีจุงเบย สาวๆแก๊งวอร์ม แก๊งวอร์ม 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 ใส่ชุดวอร์มกันหมดเลย โซดาก็ฟิ้งฟิ้งอยู่คนเดียว เพราะโซดาไม่ไหว ปราสาท สวยอ่ะเดี๋ยวโซดาให้ดู
พี่ตู้เดี๋ยวหนูสามคนเดินกันแล้วพี่
เดี๋ยวถ่ายตรงไหนสวยๆแล้วก็จะหยุดให้ดู หยุดให้ดูอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนสวยๆนะ โอเค นี่สวยจุงเบย เดินไปดู
ตรงไหนวะเข้าไปตรงไหนกันแล้ววะ
ปราสาท
หรือแล้วเราเอาตรงไหนดีวะเนี่ยไอ้นี่ก็จะหลุด
คนเยอะมาก เดินอากาศดี หนาวเบาๆ
Say hello.
ฮัลโหล ฮัลโหล
Say hello. Say hello.
น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยเด็กน่ารักมาก สุดยอด
ทำไมอากาศ
เน่ สามพี่น้องเดินกัน วู้ผมโซดาก็ไปทางไหน
ขนาดนี้
เรากำลังหาพวกไกด์อยู่เพราะเรามัวแต่ถ่ายรูป
นี่ชิน ชินอยู่ชินอยู่
<laughs> ทัวร์ World Discovery Travel นะจ๊ะ
ได้ข่าวว่ากลางแดดทำไมอากาศ
พามาเที่ยว หนุกหนานมากเลย อุ้ยตรงนั้นของกินเต็มเลยแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้เป็นทาง เข้ามั้งโซดาก็ไม่มั่นใจ
ดาวเห็นซากุระนู่นแล้วก็จะได้นี่เลย
ซากุระ
เห็นไหมสูงสูงซากุระไอ้ต้นเออะไรนะ
สูงสูง โอเค นี่เป็นของกินเต็มเลย เดี๋ยวโซดาจะต้องมาซื้อข้าวโพด ไอติมนู่นนี่นั่น สองพี่น้องก็เดินกันไปแล้ว นี่มาให้ดูตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหม อู้สวยดี น่าเห็นปราสาทปะ นี่ตอนนี้เราซื้ออะไรกันมาแล้วซื้ออะไร นี่ยากิโซบะมาลองชิมจะชิมให้ดูเจ๊ถืออันนี้มายกอันนี้มาให้หน่อย นี่ เดี๋ยวรอข้าวโพด เธอมา อร่อย
เท่าไหร่กี่เยนอ่ะ
ลองดู 500 เยน แล้วเดี๋ยวรอข้าวโพดอีกกำลังจะซื้อข้าวโพดลองชิมขำๆ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราไปนี่เขาโพดได้แล้วอยู่เราเขาโพดร้อนไปหากวางกวางซื้อหมึกโอ้ยร้อนแป๊บนึงตอนนี้กำลังต่อซื้อไอ้นี่อยู่ อากวางเลยลองชิมอ่ะลองชิม อร่อยจริงกวางมันเหมือนเข้มข้นอ่ะ
ลงเลยวะ อร่อย
อร่อยมากทุกคนมากวางป้อนบ้างดิตบเขาสั้น
เฮ้ยอันนี้มันเป็นเนื้อหรือเป็นหมูวะ
นี่ข้าวโพดเดี๋ยวจะลองชิมให้ดู
ไม้ มึงจะเอางั้นใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ ข้าวโพดตก120 บาท ฝักละนะ แล้วก็ บะหมี่อันนี้ตก150 บาทไทยนะ
ดาดูปลาหมึกดีถ่ายให้ดูปลาหมึกดีเพิ่งลงอ่ะ
ว้าวปลาหมึก เปื้อนจังเลยอ่ะ ทาปากแดงแล้วก็เปื้อนลิป ไม่ไหวข้าวโพดหวานหวานแหละ
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องกินนี่ปลาหมึกกวางชิมเลย
โอ๊ยดามันเลอะดาไม่ได้
ลองชิมคร่าวๆแบบกัดตรงหนวดๆปลายๆหน่อยๆเพราะว่าไม่งั้นโซดาไม่กินกัดได้ไหม
โอ๊ย
กัดไม่ได้เดี๋ยวรอคำตอบ เพราะไม่ได้ถ่ายกวางแล้วนะหยุดก่อนเป็นไงกวางรสชาติ
ก็โอเคนะ
โอเคใช่ไหม โอเคเนี่ยตอนนี้อยู่ไกลแล้วอันนี้เป็นปราสาทอะไรคะที่เรามากัน
วันนี้เรามาประสาทโอซาก้า
ประสาทโอซาก้าวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่ไหนคะ
แล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งที่ชินไซบาชิ
ชินไซบาชิแล้วก็พาโซดาไปกิน ชีสเค้กบาโบด้วยใช่ไหมคะ
ต้องนะครับ
เลิศมากเลย World Discovery นะจ๊ะ
ขี่ไปไหน เอาไปให้น้ำไหมไว้ไม่กินเหรอ
สนใจอะไรมั้งไม่ กินจนปากเลอะหมดเลยกำลังจะไปละ ดูนู่นดูนี่ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวถ่ายดูใหม่